สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ช่องคนดวงเฮงนะครับสองแปดหกทุกทุกท่านกันเลย แล้วก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในวันนี้กันแล้ว วันจันทร์วันนี้นะฮะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ แล้วก็ฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้าตัวเน้นๆนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับ ใครผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับ เปิดดวงพิมพ์คำว่าคนดวงเฮงนะครับ ใครพิมพ์คำว่าคนดวงเฮงก็ขอให้ถูกฮานอยขอให้ถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูแนวทางแรกกันนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษนะครับพิเศษวันนี้ให้ไปหนึ่งกับสองเนาะเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งในตัวเน้นๆนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สี่เนาะสำหรับในที่ในเด่นหนึ่งนะฮะก็ถ้าหนึ่งไม่มาก็ขอให้เป็นสองนะครับสองนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง สอง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สี่ นะครับสลับในเด่นสองเนาะอ่ะก็ขอให้นะครับหนึ่งมาขอให้สองมีแล้วกันเนาะขอให้โชคดีถูกเต็มๆออกเต็มๆเลยแล้วกันนะครับส่วนในสามตัวนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หนึ่ง สองนะครับสอง หนึ่ง ห้าเนาะแล้วก็แปด สอง สอง นะครับอ่ะสามตัวสามชุดนี้ก็ลองติดไว้น้อยๆนะพอได้ลุ้นแล้วกันนะเผื่อโชคดีเผื่อออกสามตัวนะครับเนาะต่อไปเป็นนอยรวม นอยรวมนะครับสำหรับในที่ในวันนี้นี่จะให้ไปในที่ในเก้ากับสองเนาะ ก็คิดว่าทั้งสามนอยเนี่ยน่าจะมีเก้ากับสอง นะครับเนาะส่วนในเก้านี่ก็จะเป็นในที่ในเก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ดเนาะสำหรับนอยรวมในเด่นเก้า ส่วนในเด่นสองนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สี่ สอง ห้า สอง แปด แล้วก็สอง ศูนย์เนาะ ก็โดยรวมนี่จับได้สามนอยนะครับขอให้โชคดีกับโดยรวมแล้วกัน นะครับต่อไปเป็นฮานอยปกติ ปกติให้ไปสี่กับเจ็ดเนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้านะครับสำหรับในที่ในเด่นสี่เนาะก็ขอให้สี่มามีสี่แล้วกันนะครับส่วนในที่ในเด่นเจ็ดนี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สอง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับ อ่ะก็ขอให้นะครับมีแล้วกันนะขอให้มาขอให้ออกเนาะไม่ว่าจะเป็นสี่หรือเจ็ดนะครับส่วนในสามตัวนี้ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เจ็ดสอง สองสี่แปดนะครับแล้วก็เป็นแปดเจ็ดแปดเนาะสามตัวสามชุดนี้ก็ลองติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะเผื่ออาจจะโชคดีสามตัวแตกในวันนี้นะครับเนาะหรือไม่ชอบในชุดนี้ก็ไปเอาในนอยรวมก็ได้นะครับต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้ให้ไปสอง นะครับแล้วก็หกนะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์นะก็หกก็เป็นหก ศูนย์แล้วก็หก เจ็ด ก็ขอให้มีนะครับสองกับหกแล้วกันเนาะขอให้ออกแล้วกันนะครับเนาะส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ในสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ หก แปดแล้วก็หก เก้านะครับ ส่วนในที่ในสามตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ เจ็ด สอง เจ็ด นะครับเก้า สอง สองเนาะแล้วก็สี่ สอง ศูนย์ สามตัวสามชุดนี้ก็ลองติดไว้น้อยๆเนาะเผื่อโชคดีเผื่อออกนะครับเนาะนี่แหละนะก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดของในวันนี้นั่นแหละใครผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับพิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับพิมพ์คำว่าคนดวงเฮงนะใครพิมพ์คำว่าคนดวงเฮงก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับขอให้แตกทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาเลยแล้วกันสำหรับในวันนี้นะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ